สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ ในนามของคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนครับ ก็ได้นำซองสีน้ำเงินนะครับที่ทุกๆท่านได้เห็นอยู่เบื้องหน้าในตอนนี้นะครับ ถามว่าเป็นซองอะไรนะครับ ซองนี้นะครับก็จะเป็นสองซองที่บรรจุเหรียญเจ้าพ่อกู่ช้างรุ่นพิเศษนะครับ ที่ในครั้งนี้นะครับได้จัดสร้างขึ้นมารวมแล้วมีด้วยกัน สองร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ ความพิเศษนั่นก็คือเป็นสองเนื้อ เนื้อไม้พยุงนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ และเนื้อไม้พญางิ้วดำ จัดสร้างเพียง สามสิบห้า เหรียญครับทุกๆท่าน และทุกเหรียญนะครับก็มีการตอกโค้ดนัมเบอร์นะครับ เนื้อไม้พยุงนะครับ ตอกโค้ดนัมเบอร์ตั้งแต่หมายเลข หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ และเนื้อไม้พญางิ้วดำ จัดสร้างเพียง สามสิบห้า เหรียญ ตอกเลขนัมเบอร์ หนึ่ง ถึง สามสิบห้า และทุกเหรียญนะครับก็จะมีการซีนลุ้นเลขทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถเลือกเองได้ และนี่ผมก็ได้มาหนึ่งซองนะครับ ในนามของคณะกรรมการครับ และเมื่อกี้ก็ได้กรีดซองเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการแกะให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสร้างตำหนักทรงเมือง พระนางจามเทวีนะครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดสันปยางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ เหรียญเจ้าพ่อกู่ช้าง เนื้อไม้พยุง เหรียญเจ้าพ่อกู่ช้าง เนื้อไม้พญางิ้วดำนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ หลายท่านที่มีความเคารพรักสักการะบูชาเหรียญเจ้าพ่อกู่ช้าง เราก็จะได้เห็นนะครับว่าจะเป็นเหรียญโลหะต่างๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ ที่สร้างสมัย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิด และตอนนี้ก็มาอยู่ในรูปของเนื้อ เนื้อไม้นะครับ เดี๋ยวได้ชมไปพร้อมๆกับกันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ลุ้นเลขด้วยว่าวันนี้ผมเองในฐานะของคณะกรรมการจะได้เป็นหมายเลขที่เท่าไหร่ครับ มาชมด้วยกันนะครับ อันนี้กรีดเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ แต่ตอนนี้ก็มาชมพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับ มาแล้วนะครับว่าจะเป็นเนื้อซองสีน้ำเงินนี้จะเป็นเนื้อไม้เนื้อไม้พยุงนะครับ ออกมาแล้วครับ เป็นสีน้ำตาลสวยครับ โอ้ สวยมากๆเลย ซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ เจ้ามหันตยศ เจ้าอนันตยศ แล้วก็ใต้ขาช้างนะครับ ระหว่างกลางเท้าช้างนะครับ ก็มีการตอกโค้ดเจ้าพ่อกู่ช้างผู้ก่ำงาเขียว แล้วทางด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับ ที่ต่อโค้ดด้วย ผมได้หมายเลข แปดสิบเก้า ครับ ก็ลุ้นเหมือนกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนั่นแหละครับ ที่ได้มีโอกาสบูชานะครับ เหรียญรุ่นนี้ไว้แล้วนะครับ หลายท่านก็ได้หมายเลขนัมเบอร์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ด้วยความเชื่อความเคารพสักการะบูชาในองค์เจ้าพ่อกู่ช้างนะครับ ท่านก็มีในเรื่องของเมตตานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วท่านใดที่มีท่านไว้กับเนื้อกับตัวนะครับ เอาไว้คล้องคลอนะครับ ก็จะรู้สึกอบอุ่นใจนะครับ มีพละ มีกำลัง มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกทิศทุกทางนะครับ ปราศจากโรคาพยาธินะครับ แล้วก็มีความสุขครับที่ได้มีเหรียญเจ้าพ่อกู่ช้างไม่ว่ารุ่นใดก็ตามนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นการแกะสลักนะครับ เหรียญเจ้าพ่อกู่ช้างรุ่นพระตำหนัก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรียนให้ทราบรุ่นนี้สร้างในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ด้วยเนื่องว่าช่วงนั้นก็มีเรื่องของโควิดนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาปลุกเสกนะครับ กันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดี นิมิตหมายที่สำคัญครับ วัดสันปะยางหลวงนะครับ นั่นก็คือท่านพระครูบาอินทร์นะครับ เป็นประธานสงฆ์พิธีในการปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ทุกๆท่านครับ สวยไหมครับ ผม ผม ผมจับแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าท่านมีคุณค่ามากๆนะครับ ในการที่จะเก็บรักษาบูชานะครับ เวลาเราจะเดินทางไปที่ใดก็ตามครับ สวยจริงๆครับ ทุกๆท่าน งดงาม งดงามจริงๆครับ ถือว่าเป็นบุญที่ได้มีโอกาสนะครับ ได้บูชาเหรียญเจ้าพ่อกู่ช้าง รุ่นพระตำหนักพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ สร้างเพื่อ หาปัจจัยนะครับ ทุนทรัพย์สมทบ ในการสร้างพระตำหนัก พระแม่ทรงเมืองนะครับ ที่จะ สร้างไว้ที่ณโบราณสถานกู่ช้างลำพูนในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในตอนนี้รู้สึกว่าเหรียญก็จะ เหลือจำนวนน้อยแล้วนะครับ เหลือไม่มากแล้ว ก็ถือว่าท่านใดที่ได้ บูชานะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคของท่านนะครับ ตอนนี้ก็ ลองลองสืบๆหากันดูครับ รู้สึกว่าหายากแล้วครับ งดงามจริงๆครับ สำหรับท่านใดที่บูชาทันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เป็นโอกาสทองของท่านเองนะครับ ยังไงท่านที่เห็น ภาพนี้แล้ว วิดีโอนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่าสวยงามเหลือเกินก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ให้หลายๆท่านได้ชมเป็น บุญหูบุญตาร่วมกันครับว่าเหรียญเจ้าพ่อกู่ช้างของเรา เนื้อ ไม้พยุงและเนื้อไม้พญางิ้วดำนะครับ ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วครับทุกๆท่านครับ เป็นบุญตาเหลือเกินครับ Limited Edition สองร้อย เหรียญเท่านั้นครับผม สำหรับตอนนี้ก็ขอจบการนำภาพอันเป็นบุญนี้นะครับ ให้ทุกๆท่านได้ชมกัน สำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าในครั้งหน้านะครับ มีสิ่งที่ดีๆแบบนี้ก็จะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่มีความเคารพสักการะบูชาในองค์เจ้าพ่อกู่ช้างนะครับ ได้มาชมบุญบารมีท่านในลำดับต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ